มມ່ຊ<ไ>ົງຄ້າແມ່ຊົງປິປີ່ນ້ອງໆຜູ້ບັນແຮงຮ້ອງໄປແສງແມັບ ર ે ડ િ FM 99ເຮົາຄ້າກູກໍກູກົນກູດີກູຕ່າງຕາມໂທຕາມແສງຄ້າອໍເມືອໃນເປັวันນທີ19ເລີນທົນທີ10ປີ2021ໃນຕອນລາຍການເສງຂ່າວໂຕເມືອງເຮົາຄ້າໃນວັນເມືອໃນໄດ້ຫ้າງແຮ່ນຂ່າວເງົາລະຫຼາຍໂດີດມປັນຜາລັນໃນປານປິປີນ້ອງຜູ້ຖອມລາຍກາເຮົານອຄາອົ້າສ່ໃນທີອນພີນ້າມາຖອມດຂ່າງົາໂໃນໃນ ออกคานใกออยู่ดีไล่สายใต้เนี่ยค่ะออกหลีกดุย้อนให้ซึกสองฝ่ายกึดยื้อกันหวาจังหนังหนไล่สายใต้โูดเตดรียมหลิกโูดเตรียมหางหล่นออกหลกเปิ่นผาสุนโตุย้อนถึงซึกงวานให้หลอยใต้แรงให้กึดยื้อกันพองข้าวฟิงท่งใต้ออกหวาในหวาจังหนังนค่ะวันที่18เดเอรินโทนาคมปีสอง1ห่งเศร้าเลาสายใต้เตรียมหลิก จุกย้อนถึงเนาะเจ้าห่าขาวหวานให้เจ้าห่าขาวลอยใต้แรงแค้นดอไว้ใจเงินใจคำสีขึ้นลือปั่นการตึกดต้อกันให้พี่นองก้นเมืองไเปออยู่เฮินนเยให้ไรหลูให้หลูให้ต้านในพองข่าวหวานในวานหนังไหนเหน่าไล่ใส่ไต้ลาเนดีจุ่มข่าวผลดดอหอกว่าย่าเหลียวในอันเป็นอยู่เจอในก้นซึกอ่อนขา่ากหยาบ ฝ่ายตายกว่ากออําลีอันหยาบจอบในเป็นก้นเมืองไลไปอยู่ตีหนึงเยา่าตีหนึ่งตอเลี้ยวในเป็นข้าออกว่าเพราะว่าอํายื้อกันก้นเมืองตเตกี่ยวกาเฮือตอเลี้ยวซ้ําในเป็นข้าวปาดเขา่าซิมนะให้กึดกันให้กึดปันปังตึกในตีลีเต้ในข้าวตีเตมั่นไหนความฮาเมามฮาก็ตีเตมั่นในความเฮาก็เตมอกเตมอก อ๋อมันมันมันใจลาดว่าติเตมมันไหนความเฮาก็ติหมอกมาเฮาลอยก้อยหือในเสตากอในด่าให้เจ้าเฮาเข้า,ขาต้ง2ฝ่ายป้อไหลทับโหงยินก็ป้อยาวในคะ่ะออแต่โฮเลินวีซอเห็นออนํานค่ะแต่โฮปี2021ใน,น,นมาซึกอาซีเอแซนและตั้ง SFPP ค่ะเป็นปังตต่กอกัน เฮตไ้ก้นวานก้นเมืองเน่เจว้นสีป้อเกี้ยกเมเกสีเมืองกก่งเจไนเลยไปอย่างเฮินเยตดีอยู่นับโหเฮ้งก้นซึกก่อนในมีลองลูกตายตั้งสองฝ่ายย่ำเหลียวซําในเป็นข้าวหลู่ข้าวต้านออกว่าออกสาเป็นข้าวปาดข้าวเจในในออกไล่ใส่ใต้ในเป็นผูหักหลิกไล่ไต้หักฟิงแงฟิงทุงใต้เตรียมกัดต้นหังหล่นหุ่นโหนมนใจพีน้องไต้เฮดปรับลิกปรับลายกัดต้น ออกปันให้ลูกอ่อนใต้ไล่อันไลเ่เนมามีตั้งนําตั้งหลายค่ะออค่ะในกอเพราะว่ามาด้วยกเตเลยว่าเป็นพิ่นเล็กทุกย้อนค่ะเนาะให้ตับึกจึงใต้เฮาค่ะไว้ใจเงินใจคําตอบ่แม่พี่น้องคนเมืองสิย้อนให้กึดปันปังตึกเก้ามค่ะออคอมมอนอันในเลยปึงอิงอามาติฮองการขาโพดยฮอค่ะลูกดินในเหี่ยวและกําในเฮาค่ะได้อ่อนพี่น้องค่ะมาถ่อมด้วยข้าวงาโหในค่ะเนาะ ออคะข่าวง้าวโหในแต่ก็มันเป็นข่าวง้าเกี่ยวกับเลยลองว่าปางกุมค่ะเนาะปางกุมอาเซียนอันเตถึงมาตั้งหน้าในในค่ะเนาะในปอกในในเปิ้นก็เตอําผิดหมอของปาอันเป็นตับสึกมานว่าจังหนังไหนในค่ะอ๋อเฮาค่ะมาถอมได้ข่าวงาโหในค่ะอาเซียนค่ะเตอําปันพ้น้ําสึกมานเข้าห่มปางกุมจิกจอมในค่ะว่าวันที่15เดือนธันวาคมปี2521ค่ะพ่องลงฝ่ายนอกเมือง เมืองพองหลงฝ่ายนอกเมืองของเมืองลูกจมอาเซียนเก่าเมืองอุบโอปางกลมกันตั้งออนไลน์ถึงสองจงมงสีเดบตัดเตอําปันโพน้าจมสึกมานเขา้าโมปปางกลมจิกจอมอาเซียนว่าจังหนังไหนคะลองในเนีย่ยจึงเมืองปู่นายคะ่ะอันทัาเป็นโหปป์จมอาเซียนย่ามเลียวเตก็เปิน้นเผาในวันวันที่16ป่นมายาวคเนอ ปางกมจิกจอมอาเสียในในเดือดจัดเหตุในวันที่26เลือนโทนคมปี2อ2หินเศ้าเอสในห้องการข่าวรอยเตอร์กออิงเอาข้อความดีข้องการข่าวอันจำใจจุม้มข่าวโฮมปางกมเสียวและลาดวาเดทพินหมอกเอาก้นเมืองภกกะยญโยอันอ่าใจปฏิการเมืองอันอ่าเกี่ยวข้องจอมการซึกการเมืองนั้นก่อนหนึง่งต่างโตเมืองโฮมดุมซีขายย่าวโฮมก้ยยาวในค่า พอ้องลงฝ่ายนอกมึงเมึงอินโดนีเซียก็เลยเตรียมต่างเนื้อเทรเดอร์ซุนโตว,วากาโจวาจึงมึงมานมึงโมตุมอําไปถึงเนื้อเซนต้าดิมเรซีแต่ดเดือนเตอําปันมึงหมตุมในเข้าหมปังกลมอาเซียนอันเกี่ยวกับการเมึงนั่นเซอันในวานะที่บางกลมอ่อนไลน่จมพ้องหลงฝ่ายน็อกมึงมึงอาเซียนนั่นก็เลยจีจำลองวาคอตกลงหาคออันเกี่ยวกับเมองหมตุ่มนั่นก็ ตาต่อถึงย่ําเหลียวขนาดต่อถึงย่ําเหลียวในกออาําหันพอน้ําเนโตและเสคอในยังเอาอบกุมกันป้าในค่ะอ๋ขขอค่ะคอมมูนในก็เลยปึ้งอิงอองกมาที่ห้องการข้าพูดด้ยฮอกในค่ะนะเพราะว่าเฮาค้ามาด้วยในอ่าอาเซียนก็อันในกอเป็นตีมุมมองของคนั้งนําั้งหลายนั่นขนาดเนาะแค่อาเซียน,นเหตุการณ์เตจอยกปัญหานเมืองห่มตุมางนคเนาะเพราะวาา่าเฮาเข้ามาถ่อมวยไหนอาเซียนก็ใคร รัดพูดขาจังวันนั้นขนะอ๋อวาสิข่าวเงาอันไนออกมาหลายวันขะนะดดในเมองหโมตุ่มในก็มีลองหลกหลายมาค่ะอ๋อมีลองแล็กหลายมากจึ้งหฮือในอยู่ดีด้านฝ่ายขอเสียซึกมานะนะมเขาในกะ็ปล่อยก้นะนะมือเหลียวในปล่อยก้นเตี้ยเียก้นตีอันตกขอก่อนสงบซะนั้นว้ยนั่นขะนาเนาะซึ่งมนันปืนผาปอดปล่อยก้นนับอ่านโเหเฮงมันน่นในข่ะวในเะมื่อวานในก็ยด้ค่าวันที่1 8เดืลนทันสคมปี2องเห็นศร้าเอด ซึกมานค่ะเนาะปล่อยปันขึ้นกวนเมืองเจออัญ,ญญาติเย็ดคอกเอาเลิงตั้งแต่ข้าวปังในการใจสารข้ซึกมานมาต่อถึงย่ามต่อเลี้ยวเนาะนับโผเหงนั่นในกน้นโตคอกไว้ตีลาเซียวอันปนรอดออกมามีสิบเอ็ดก่อวันในออกเป็นก้นหนุ่มเมื่อใหญ่ก้อนหนึ่งตั้งย่านก้อนหนึ่งลาเซียวเก้เาก่อในค่วะก้นหูจังมือเกื้อใจสายวันอูก,ก้อนหนึ่งรันเหนียวใจสายวันอูก้นหนุ่มใต้ลาเซียวก้อนลอดออกมาขึ้นยาวค่ะ สิบเอ,อ็ดก็อันออกมาในคะ่ะเป็นก้นเจ้ออนญ,ญ,ญาติเมื่อปังในกลางใจสารคัดซึ่งมันนั้นร่อนหลอนกำพองญาเอาเรืองรวยตั้งพิษคอนกันข้าวโควิดสิบเก้าล้ามแผลมาต้าสาวหะกำพองํำญ่าเอาเรืองรวยเฮตไทย้ก้งจากการปองสร้างวันเมืองกึดขาดมาตาหาศูนหาเจอในใน,นออก้อนเมืองได้อนญ,ญ,ญาติพ้องในการใจสารคดซึ่งมนัน อันญ,ญาตีต่อหน้าต่อตาและอันญ,ญาตีกว่าโลยปอเมเพปินองปอมเมกวนเฮิอนอําไรฮู้จอมกอมีตั้งนําตั้งหลายเนะะี่ยค่ะโหนับตั้งเสงตั้งหมดผูด่อยหอกผูด่อยหอกค่ะนอําจังยืนยันไลเจออันตึกกึดไว้ในขคอกลาเซียวตึงมีอยู่หมอกหาสิป้ายเนะะี่ยค่ะกวยกาวาข่าวดีกําพอจาใต้ออกไว้แแจก็ในกวนเมืองใต้อัญญาติยอบ พ่องปางในกลางใจนั่นค่ะนะพ้องญาติ้งยอพ้องกลางในกลางใจเสียแลใส่เวทีในของเมืองใตปัดเปิ้นนั่นมี38กอกเว้ยอันป่อนออกคอกมาเมื่อวานในมี36กอก่อใน,นะคะ่ะเอป่อนมา2วันในะคะนะ่ะเนาะป่นมาวันสองวันเมื่อวันที่16หป่นมานั่นก็อาเซียนปืนเผาวาปากลมจิกจอมอาเซียนกําโทน38และ3 9เกในได้อําหมอกพูนําจิกจอมซึกมานยึดเมือง เตอหมอกจุ่มลงปองจึงแอยนอยู่จ๊สเตหมอก้นเมืองพักกาอันอาเข้าป้าในการเมืองก่อนนึงคืนฮอดปางกรมในเยาวในค่ะว้นั้น2วันก่อนหนซึ่งมันยึดเมืองปืนผาปล่อยปักนก้นโตขอกอันญาตีพ่องในกลางใจนั่นขิม2เฮงก้อน,นะนคะ่ะปลดปล่อยปันตั้งพิษปลดปล่อยปันอันไรเอาเลืองไว้เจ้านั่น4เฮงปายในค่ะคะ่ะข้อมูลอันในก่อนเลยปืนอีกม,มาดีคองการขัาวโผล่ดอยหอกในะค่ะนะ กอเตเลยว่าเป็นคอแหลกหลายหน่อเป็นว่าเฮ็ดไหนคะนะเงาลายที่เป็นซึ่งหืี่กว่าด้วก็ะห้องก็สศึกไปด้วยกว่าดเทียงคะ่ะเนาะกำไนเฮาขามาด้วยเงาลายลองเพยไฟอีกหนึงคะ่ะขาในากอดดีดังนําคำหน่อยค่ะว่าไนไฟใหม่เฮิรนหลังนึงตีนำคำคําค่ําค่ะโคเฮิรนซุ่มมดวันไหนออมือในกําเหลียวเนาะวันที่19เดือนธันสิบปี2521ยามกลางไหนคะ่ะไฟใหม่เฮิรน จยีปีก้นวันหนองค้ําเอิงหนองค้ําเจเวงนำำําค้ําเจตอนหมู่เจเมืองใต้ปอดห้องโคของอํตันเลสังเลยว่ววาก้นวันหนองค้ํก็นึงลาติพดด้วฮอกว่าใจขาอาไฟไม้เฮืนใจยีปีไม่หมดค่ะอออํตันไลสังอ่าอํตันไลโคสังคะกาา้อยกะว่าก้นแต่กอ่ออยุะเนใจปีไหนเจ้ขาของมันกว่าเฮ็ดแตงไว้ตีป้อลองตุ้มเตอก้นมาเจ็บโลดอมี เผอก้าแคไฟฮอดถึงมากอไฟใหม่หมดยาวในคะเนาะอําต้นแลสังในคะไฟเฮ็ดเฮอแต่ไม้ไม้ย่อนสังในไผกออําไหลโฮจ้อมลองตั้งตึงกรรกดทัดเปิงเป็นเงาฮักมันไว้อยู่ในออก้นหวานสึมลันในแทงว่าย่อนสังแลไม้อันวานนั่นไผกอไปโฮเงาฮักมันค่ะตึกรรกดทัดโดยอยู่อํานั้นก็เป็นก้นสุ่ซ้ํากินยา เผาห้าอัานันก็มีก้นตั้งใจเผาห้าอยู่ในเจ้าในในอ๋อเฮิรนเยใจยี่ปี้วันน้องคําอันถูกไฟไหม้กว่ามือในในหนอยู่ดีภูมิปุนพ่เขาตึกกดทัดลงเปิงเป็นเงาหักมันไว้อยู่ลงลูดซุ้มตั้งหมดเมียนกาเห้อในนั่นแต่ก็อําไปไล่ฮู้ใน่ะอ๋ออ๋อค่ะพี่น้องค่ะมือเหลียวในก็ออ๋ข้อมูอนอันีนก็เลยพึงอิงอมีติ้องการค่ะพูดโดยฮอกในค่ะ เมื่อเลียวในคณะนะเพราะว่าพีน่น้องเฮาเด็กกว่าไรมาไรในก็บางก็ได้ก็ตื่นแต่มีใจหัวขันเนะมีใจ,จเหมือนเจิงว่าไม่ใจเคื่อนตัวเจ้าเก่สเาสังวาจในคะนะันเนไววเมามาเหมือนไอาคณะนะพ่องย่าเมื่อเียวในเลสติกูลองๆะนะองค่นเนะกาในไดออนพีน่น้องค้ามาถ่อมด้วยข่าวง้าลองในอีกนึงอ่าเมื่อเนก็เป็นวันผิดในคะนะันเนอโมกุก,ก็ได้ออกว่ายาวในคะ่ะพีน่น้องข้าจองกว่าค่อยแข่งต่างกันคะ่ะ กว่าหอยติเลยจังหนูเนี่ใครนกันไรนะข้าวใส่หมูหอมในอ่างเดกว่าหอยเข่งต่างในน่ยเมื่อคําว่ากออ่างกว่าคําในกออ่างกว่าก้วยกว่าอ่าไรกว่านะคะเอากว่าม่อ่าไรกว่าเราถึงมือเรยวให้ไหนค่ะเข้าคาว่าถอมได้ข่าวง้าโหนในอีนึงค่ะกาดผิดออกวาวเว้งปังล่องในกึ้นคลอนในค่ะวันเนี่เว้งปังล่องเมืองใต้ปอดจาน่ะเป็นเป็นเว้งอันเข้าปานใน เวงดีอันมีก้นติดจับเจอแม่งตาเป็นโควิดสิบเก้านำเวงหนึ่งในเสตากาดพิษออกว่าก้นปืนตีเกื้คอนหลีแลอ่อนกันหลักไม่ใจโกติดจับลามแพจูก,กันแทงวันในออกวันที่สิบแปดเลือนทนที่สิบปีสองหินเศร้าเอะ่ะกาดพิดออกว่าเว้งปังล่องใจตอนต้นดี้เมืองไตยปอจานค่ะก้นเขาออกในกาดน้ำอ่อนกันมาซื่อจ่ายตาโลตากินตาึ้นจก้องล่องหมอกจ้องฟิงจอมทุ่งในออก ก้นหนุ่มปังล่องลาิโพูดเตฮหอกว่าไล่หันกาดขึ้นคอนไว้แลไมไใจลงโควิดก้นอันมากเข่ากาดแนกำน้ำเป็นก้นตั้งวานนั่นค่ะนะเนาะย่ำเหลวซ้ำในตั้งเป็นโควิดในซ้ำกว่าแพจ่อมวานในค่ะอ๋อตีตั้งเข่าออกกาดตีปังล่องนั่นแต่ก็มีไว้จุ่มฝ่ายป้ายอยู่ลี้ไปกดทัดปันล่มไม่ภายอัาใส่พาต้มสบอําปันเข้าและเจ้าในอ๋อก้นหนุ่มปังล่องเสริมลาดเทียงว่ากําพองเนี่ใส่พาต้มสบเสเข่ากาด เาะว่าถึงที่เนกาดเยา่าในเอาผ่าต้มซพบออกแปดกมีบางเจ้ไหนจันผ้าต้มซบลงมาใส่ไว้ตีกลางอ่ำต้มซพบอ่ำต้มคนนางเจ้ไหนก่อมีตั้งนําตั้งไรเนคะ่ะค่ะไฟปองขาวไฟปองขาวและตี่ต่อก้นเมืองอันอยู่ใต้ขอเศษซึกมันเว้งปังล่องแต่ก่อเปิ่นผผาออกมาเมื่อวันที่18วา่าโทบผ่านก้นทตี่จับเจอแมองต้าเป็นโควิด19 1เก็ใแน,น่นันค่ะเนาะป้าก้นกว่ากัด สามก MM 18 18 church, like you ่อนยค่ะวะต่อถึงวันที่สิบแปดในคะกดทัดน์ผ่านก้นติดจับเจอแมงตั้งเป็นตั้งหมดในหนึ่งเหง่แปดปากป้ายลูดตายสิบแปดก่อวันในอ่ะคาคอมมลในก็เลปุ่งอิงอมาที่ห้องการขับพุดดยหอกในออกยืนโจมปปนอกคาะกูก้ที่ทับถมปันแห้งค่ะเนาะย้อนซูปันห้ไลทอยู่ลีกินวานแล้วหลอดเพกกันกูก็กูก้เสก้มในค่ะออกออค้าไม่ส่งกูก็ค่ะ